ผมมี Toyota Revo นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เกียร์ออโต้สวยๆเลยนะฮะคันนี้เป็นตัว Mid แท้แน่นอนนะครับมานะครับสวยๆแบบนี้นะฮะ นะครับดูไฟหน้าเรียบๆนะครับเป็นหน้าหมูป่านะครับหมาปู่นะฮะคันนี้นะครับเรียบๆเลยนะครับเห็นไหมนะครับอ่าเดิมๆเลยนะครับแก้มคงแก้มข้างนะครับไม่มีรอยปริเลยนะครับเห็นไหมนะครับยางกู๊ดเยียร์พร้อมใช้นะครับนะฮะกระจกไฟฟ้าพร้อม accessory เรียบๆมากพร้อม Carryboy เลยนะครับด้านข้างดูดีมากนะครับนะฮะด้านหลังก็โอเคนะครับ Z Edition นะครับคันนี้นะถ้าไม่เอา Carryboy นะครับนะฮะได้นะนะครับแล้วก็ นะฮะถ้าถ้าคันนี้ก็เดี๋ยวติดฟิล์มให้ใหม่นะครับด้านหลัง Carryboy นะครับถ้าสนใจนะครับนี่มีพักเท้าพร้อมเลยเดิมๆที่คันนี้นะครับเรียบๆนะครับเปิดได้ด้านในไม่มีแอร์นะครับไม่มีปรับอากาศนะนะครับอ่า Z Edition แบบนี้เลยไฟตรงไฟท้ายพร้อมเลยนะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยเรียบๆนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจคันนี้ก็ นะฮะเดี๋ยวผมพาไปชมอีกนะครับ detail เยอะเลยนะครับรถสวยพร้อมใช้นะครับรายละเอียดคันนี้ก็ถือว่าชัดเจนนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับนะฮะเดิมๆเลยความมั่นเร็วนะครับประมาณนี้เลยน็อตเดิมๆพร้อมเลยนะครับเห็นไหมเรียบๆนะครับพร้อมใช้เลยนะครับนะฮะน็อตเดิมทุกอย่างเดิมโลโก้โตโยต้าชัดเจนแบบนี้เลยนะครับนะครับอันนี้ประตูไฟฟ้านะครับนี่เห็นไหม central lock พร้อมเลยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับกุญแจสองดอกครบเลยนะนะครับวันนี้รถสวยพร้อมใช้นะครับเห็นไหม อ่าดูตัว Mid นะครับหน้าปองหน้าปัดไม้นะครับระบบ นะฮะหน้าจอ touch screen พร้อมคอนโซลสวยงามมีกล้องให้ครบเลยนะครับคันนี้เกียร์ออโต้ใส่ที่วางแก้วได้นะครับออปชั่นเรียบๆแล้วคันนี้เป็นอะไรที่สะอาดมากนะครับสวยงามมากนะครับคันนี้นะไม่มีรอยด่างเลยพี่เบาะหนังแท้แน่นอนพี่ด้านหลังก็กว้างๆเลยนะครับที่พักวางขาเนี่ยกว้างมากแล้วก็มีไล่ฝ้าให้ครบเลยอุปกรณ์ครบเลยคันนี้จัดว่าเด็ดสำหรับคันนี้นะครับผมขอเสนอให้เลยนะครับเพียงราคาเพียง สี่แสน สองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับผ่อนเบาๆเดือนละประมาณ แปดพัน กว่าแน่นอนครับคันนี้ฟรีดาวน์ฟรีจัดไฟแนนซ์ฟรีประกันภัยฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน หนึ่ง ปีนะครับแล้วก็คุ้มๆแบบนี้นะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะลองทักมาสอบถามได้เลยครับที่ S I S C ห้าห้าแปด ไลน์ แอดนะครับนะฮะแจ๋วๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ ยกหูสอบถามได้เลยนะฮะรถสวยตรงปกแน่นอนพี่นะครับมาลองขับได้เลยครับที่นี่นะครับมีนบุรีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับประชาร่วมใจสิบหกนะครับพร้อมเดินทางให้สำหรับพี่ๆที่ไม่สะดวกมารับรถนะครับจัดให้แจ่มๆแน่นอนนะครับอ่าอย่าลืมนะครับกดติดตามน้องโฟไว้ด้วยนะครับ อี พี ต่อไปจะเป็นคันไหนเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ใหม่นะครับพี่ๆฝากฝาก นะฮะฝากไว้ในอ้อมตาอ้อมใจอ้อมแขนด้วยนะครับพี่ๆทุกท่านนะนะครับรถสวยพรีเมียมนะครับมีไลฟ์สดทุกวันนะครับในตอตอนะฮะแล้วพบกันนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับพิมพ์คำว่ารถบ้านสมชายเจอผมแน่นอนนะครับสวัสดีครับ